ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสะพานชมทุ่งนะครับ แล้วก็มีศาลาให้เราได้นั่งพัก ผ่อนด้วย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู แถวสะพาน ชมทุ่งนะครับว่าบรรยากาศ อาจจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับสะพานชมทุ่งที่ล้อมรอบไปด้วย น้ำที่ขังอยู่ใน ทุ่งนานะครับ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ของ ภูธารากรีนปาร์คนะครับ ครับภูธารากรีนปาร์คนะครับ อยู่ด้านหลังเขาก็จะมี ที่เขาทำเป็นทางเดินนะครับอยู่แถวทุ่งนา เป็นบรรยากาศ แบบ สบายๆอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ มีทางเดินที่เป็นไม้ไผ่เสร็จแล้วเขาก็จะมีจุดที่นั่งให้เราได้ถ่ายภาพนะครับชมวิวแถวท้องทุ่งนานี้อย่างสวยงามเลยนะครับ ครับเขาก็จะมีจุดที่เขาเป็นตาข่ายให้เราลงไปนั่ง ถ่ายภาพ ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศแบบ หนึ่งแบบชิลๆเลยนะครับ ที่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ตกลงไปด้านล่างนะครับ ครับบรรยากาศของ ภูธารากรีนปาร์คนะครับที่อยู่ด้านหลังที่เป็นสะพานเดิน รอบๆทุ่งนานะครับ ในตอนเช้าๆก็บรรยากาศอากาศดีนะครับกับแสงแดดที่อ่อนๆ อากาศเย็นๆแบบสบายๆเลยนะครับ ตรงที่ศาลาชมทุ่งนะครับก็ประดับไปด้วยโคมไฟ ที่เป็นการดีไซน์ที่สวยงามมากเลยนะครับ เป็นลักษณะ เหมือนตะเกียงนะครับตะเกียงจุดไฟ แต่นี้เราก็มาใส่เป็นหลอดไฟแทนนะครับ ตรงนี้ก็ปลูก มันเบอรี่ไว้นะครับ แต่ว่า ก็เป็นที่นั่งถ้าเกิดว่า เป็น ใบที่ออกมา เยอะกว่านี้นะครับ ก็คงจะเป็นร่มให้เราได้นั่งชมทุ่งได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงลานเดินนี้เขาจะมีปลั๊กไฟ ไว้ด้วยนะครับ ใช้สำหรับในการ ชาร์จไฟหรือว่าอาจจะ ใช้ทำอะไรต่อจากทางของภูธารากรีนปาร์คนะครับนี่ครับ ก็จะมีปลั๊กไฟเสียบไว้ หรือว่า นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วอาจจะชาร์จแบตไปด้วย เนื่องจากว่าถ่ายภาพจน แบตจะหมดนะครับ ผมว่าบรรยากาศของ ชมทุ่งของภูธารากรีนปาร์คนี่ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่เป็นบรรยากาศแบบ ธรรมชาติ ที่เรา มาสูดโอโซนหรือว่าบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ถ้าเรามีเวลาก็หาโอกาส ผมว่าน่าจะหาโอกาสได้มาท่องเที่ยวกับบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศแบบอากาศท้องทุ่งนานะครับ ที่เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ จะเห็นว่าทางเดินของสะพานชมทุ่งนั้น ทำด้วยไม้ไผ่นะครับ เนื่องจากว่าตอนกลางคืนน้ำค้างก็คงจะลง อย่างหนาเลยนะครับทำให้ ทางเดินนั้นเปียกไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ได้รับแสงแดดแล้วคงจะแห้งทางเดินก็คงจะสวยอีก ในแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งพักผ่อน ชมบรรยากาศอีกบริเวณหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ทำยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ